นี่หยัง
เอ
แปดพันห้า
หนึ่งสองสาม
เอามาแปดหมื่นห้าก็ได้
โอ้
เออ
จิ้ม
ดีครับพี่ปุ้ย
โอ้
คือบ่ได้มาขึ้นมามากับ สวัสดีครับวันนี้ต้อนรับเข้าสู่ช่องอันบ้านนอกเนาะ มื้อนี้เฮา นี่แหละก็สิ ได้เวลา สิแยกย้าย กันไปเฮ็ดหน้าที่เจ้าของเนาะ กับทีมงานนี่แหละ อย่างฉันเอ้ยอย่างเช่นได้อาริตากับ เพิงอากอยเนาะ แต่ก็สิ มื้อนี้เขามาเมืองเนาะทุกคนเนาะ ก็สิ พาพาบิ๊กใหญ่ไปซื้อแอร์แน่เนาะพอบิ๊กใหญ่มาอุบลเนาะมาหับอ้ายไมโกเนาะ แกมาจากสหรัฐอเมริกาแหละมาฮอดอุบลตะวันเนาะว่าสิเขามาหาเราแตอนเมื่อคืนก็ ต่างคนต่างเพิ่งมาฮอดเพิ่งกลับจากสุรินทร์ไปหาหลานอากอยนั่นแหละ มันก็เลย เดึกแน่เมื่อยแน่ก็เลยบ่ได้พ้อกันเนาะก็เลยตัดภาพมายามมื้อเช้า ก็น่าสิได้พ้อพี่ไมโกพี่ปุ้ย ลูก กับเอล่าเนาะลูกพี่ไมโกนั่นแหละ กับบิ๊กใหญ่ครอบครัวบิ๊กใหญ่น่าจะมีเจขาวบ่าวโตนั่นแหละ ตอนนี้เฮามาอยู่ซุนี่เนาะ เพิ่นพากันพักอยู่นี่นะโรงแรมซุนี่นี่ อาจจะขึ้นไปเพิ่นว่าเพิ่นพากันอยู่ข้างบนเนาะ บนล็อบบี้ กำลังจะขี่ขึ้นไปหาเพิ่นนั่นแหละทุกคนเนาะก็สิ ได้โอกาส ไปส่งทีมงานเนาะทุกคนเนาะก็สิ พอรถตอนมา มันพอกันเนาะแต่ตอนกลับมีผีเมโกมาเสริมรถบิ๊กใหญ่ก็กลายเป็นบ่พอกันมันก็สิ เจขาวก็สิ รับ ไปส่งเจขาวนำเนาะแล้วก็ถือโอกาส แล้วลาเขาก็ไปส่งเอาผึ่งอากอยนั่นแหละเพราะว่าเจขาวเพิ่นก็มาอุบลพอดีพอดีก็ได้ได้กลับพร้อมกันเนาะ ได้กลับไปส่งปากเซ่พร้อมกัน หาหม่องจอดรถทั้งซุนี่เนาะทุกคนเนาะ หาที่จอดรถ เฮาก็เพิ่งพาซอยเหลือกันไปเด้อทุกคนเนาะเวลาเฮาไปบ้านเพิ่นเพิ่นก็สิดูแลเฮาสิเวลาเพิ่นมาบ้านเฮาเฮาก็ดูแลเพิ่นสิเนาะ คำบ่หมู่ทีมงานนี่บ่มีทีมบ่มีปลาเนาะทุกคนเนาะมีแต่หาตืม ก็สิได้ไปไป น่าจะ ในใจก็อยากไปลาวพุ่นแหล้วเนาะทุกคนแต่ว่ามัน คือว่าน่ะมันยังเดี๋ยว เพื่อพี่แม่โกยังบ่กลับก็สิ ถือจังว่าเงินเดือนออกพอดีก็สิพอได้เพื่อมีโอกาสได้ไปเนาะ พอพี่แม่โกแล้วมาหมดสองอาทิตย์บ่เห็นเห็นบิ๊กใหญ่เว้าเนาะ พอสั่งสั่งแอร์ให้บิ๊กใหญ่อยู่ไทยนั่นแหละเพิ่นสิเอาไปติดอยู่ สตูดิโอเพิ่นในอยู่หลังบ้านเพิ่นนั่นแหละ ซื้อราคาสร้างเนาะเพราะว่าอันมันนอกมีทีมงานเป็นสร้างแอร์อยู่แล้ว เมียนก็ซอยเหลือกันไปนั่นแหละ เพิ่งอากอยก็ถ่าอยู่บ้านเนาะก็สิมาหับเจ๊ขาวแล้วก็ไปหับอากอยก็ กินข้าวกินน้ำกันแล้วก็สิออกไปส่ง ช่องเมกออกไปส่งเพิ่งอากอยกับลิตานั่นแหละอยู่ช่องเมกเนาะเพิ่นพากันมานอนบ้านผมอีกคืนหนึ่งหลังจากกลับมาจากสุรินทร์
อ่า
สวัสดีครับเจ๊ขาว
โอ้โห
ไปใส่เบิดล่ะ
เพื่อที่มาเจอตุ้ยขึ้นเนาะ
จอยลงตีนี่
เออนั่นแหละ
พาไปใส่เบิดล่ะ
ปะรีบเผาก่อน
เอาพอเจ๊ขาวเลย
เออ
ไป
พอๆกันแหละว่าอ่านกันมาเลยนะทุกคน
มันพอดีใส่
อยู่พุ่นอยู่โออิซีแกน โบแมนโออิซีโบแมนโออิซีแกน
สบายดีเด้อพี่น้อง เอฟ ซี พี่ขาว
ไม่ได้เจอกัน นานเนาะ
ตอนแรก
เมื่อคืนได้นอนอยู่ปะ
โอ้ย
ดูตานี่ดูสภาพแล้วได้มาแล้วบอโต้คอนโก้
อาจจะนอนดึกอ่ะได้นอนดึก
นั่น ได้บอโต้มาแล้ว อ้าวเรียกอะไร
ว่าไปใส่เบิดอ่ะ สวัสดีบาโต้
สบายดี
โอ้ย อีหยังคือเอ่ยหนักกว่าเมื่อคืน
นะอับดังคาร์ล็อบบี้พาเพิ่นไปไอ้น่ะก่อน
เห็นแต่ตา เห็นแต่ตาเห็นแต่พระตาลอยอยู่แหละ ได้สด
ไปไอ้น่ะก่อนเพื่อผลิตข่าวเดี๋ยวมัน
พาไปใส่
ข่าว
นี่เขาเอาซูชิ
สวัสดีบาบิ๊ก
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ไอ้ไม่โอ้
สวัสดีเบาอันปันสุกเนาะ
สวัสดีเจดอน
เบาอันปันสุก
แต่ละคนตามีแต่ผู้เยืบ มีแต่ผู้ตาเยืบ เอ็กหน่อยไปใส่แต่เจดอน
ปุ๋ย
เด็กหน่อยไป
โอ้ยไม่โก โอ้ ก็ที่บัตรเนี่ย
มีมีสัมภาษณ์ให้อีกแล้ว
คือบ่ได้มาขึ้นมามากับ โอ้มีหอดของของฝาก เฮ็ดอันมันเอาใส่เกือบขาดหลายบ่
มีแต่สติกเกอร์ให้แล้ว
เฮ็ดมันออกใส่โอ้เกือบจากอเมริกาโอกาสใส่ได้มันแพงโพด
เออ บ่กล้าใส่ว่าอีก
มันแพงโพดเด้
เออ
เอาไว้ในตู้เอาบ่
มาของกิน
อิหยัง
สั่งให้
สั่งซูชิดิ
โอ้ขอบใจหลายเด้อไปโกนเนาะ
เฮ็ดเวียกบ่นี่
พี่ปุ้ยไปใส่
โอ้ยเพิ่นไปเดินซื้อไปแลกเป็นร้านลา
ไอ้ไม่โกไปลาวจักอาทิตย์เนี่ย
เสาร์อาทิตย์เดียว
อาทิตย์เดียว
อ่าแต่ก็สิกลับมาคืนมาอุบล สองสามมื้อ
เออเดี๋ยวผมถ่ายอยู่บนฉันก็
อ่า
หรือว่า ขาไปลาวอีกจะสีน้ำไปบ่
อยากไปก็ไป
ถ่ายสิมาบน
อยากไปอยู่อยากไปอยู่
เดี๋ยวจะคุยกันนะว่า เพื่อผมนำลงไปนะ
มื้อไหนมื้อนี้บ่คือ
มื้อนี้บ่ได้ลงไปเพื่อวัน หรือวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ไปสิ
เออ
บ่แน่ เช็คเอาท์กำลังเช็คเอาท์เช็คบิลนะทุกคนเนาะ
อันสิออก อันนี่วางไปส่งเลยภาษา
อันมันอยู่ซื่อๆหรือว่าให้ที่ไปส่ง
เออ จะไปส่งเลย
แต่ท่านเขาสิแบะมึงเอาแอร์ด้วยกัน
ก็ไป เออได้ไปเอาเอแล้วก็จะไปหาบอกเพิงนำ
คุณจะส่ง
เมื่อเลย
เพิงขึ้นมาเลย
เมื่อบอก
เออนี่ก็พออยู่
เบิร์ดพอ
เราอยู่ในเครื่องมันกระเป๋าอยู่
โอ้เครื่องมันมีถ่ายรถถ่ายรถเอกับใช้ถ่ายรถ
อ่ะเจอกันอยู่ด่านด้วยสั่ง
เออเจออยู่ด้านรถสัน
แล้วก็แปด แปดก็พันแปดก็พัน
มันมีไอ้เคอเรียเคอเรีย ยี่ห้อดีแนวกับแปดพันหา
แกะกล่องออกอะไรเนาะ
เออจะไปแก้อยู่หนาด่านกันเลย
โอเค
ซอยคาน้ำมันเลย
โอ้เอาอยู่ไว้โอเค
อ่ะเด้งอ่ะเด้ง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 
เอ๊ะห้าร้อย
โอ้เงินหลายเนาะ
เท่าไหร่
นี่ยัง
เอ
แปดพันหา
หนึ่งสองสาม
เอามาแปดหมื่นหากันเลย
โอ้
เออสวัสดีครับพี่ปุ้ยสวัสดีครับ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 
กิน
โอ้
เอลาสบายดีนะ
สวัสดีค่ะเอลา
แปดพันห้าสิบฮะ
โอ้ย
ก็เป็นจะสร้างสิ
เดี๋ยวพัน
เอาไหมจะถือกล่องเอาไหมนะถือนี่ให้ไหม
เก้า เก้าพัน ว่าเป็นยังไง
อ่ะบ่บ่เอาดอกบ่เอาดอกของมาจากเมืองนอกซื้อให้ซื้อให้
โอ้
อ่ะ
ไปเลยบ่
บนนึกถึงข่อยเลยเนาะ
แม่นแล้วคนเดียวเขาจะไปแวะเบิ่งเองก็ได้งง
โอเคพอดี
เดี๋ยวไปเอาเอก่อนนะสัน
เอาไปเอาเอแล้วกัน
ไปพอกันอยู่สองเมก
โมสิไปเบิ่งสิไปหาเอาวะ
อุ้ยรถตู้ไหน
เขาบอก
รถอยู่บ้านไปแล้วนี่รถอยู่พุ่น
ถ่ายเบิ่งกันดิ
จะบ้านเหรอ
เออ กินน้ำแหน่
อุ้ยอุ้ย
No,
ว่าทุกคนเนาะไปเอาเอให้เบาบิ๊กใหญ่มันนี่เลย
เพราะว่า ล้างรถนี่ก็เต็มไหนเครื่องเบิ่งแต่กระเป๋า
ที่ฝากฝากเครื่องบ่
เอ้า ก็บ่เห็น แกหลุดอยู่ใส่วะ
อ้าว จะว่าไง
เอา
เออ
เอ๊ะสุ
อ๋อกุญแจรถ
เลยเลยได้ส่ง คนนี้เนี่ย
คืออยู่เมื่อคืนนี่ตอนไปเอ่อฟรีมาร์เก็ต
เอากระเจ อันอันอัน
โอ้ยส่งว่าอย่างนี้เขาเป็นคนใส่
การ์ด การ์ดจะเอาให้เขาจะเลยจะเลย
เอาไปพี่ปุ้ยไปเวียงจันทน์หมดเลยนะครับ
อ่าวันอาทิตย์หน้า
เอาไปที่หน้า
ส่งว่าที่ใส่จะเว้น
เอาพี่พี่โกกับคนโสดด้วยสัน
กระสุน
เอาไปคนเดียว
สองหมื่น
โอ้โสดสองมือ
เป้าเด้องานเด้อ
ไม่ว่าเหรอ ก็ไปอ่าวันที่ เสาร์เอ็ด เราออกวันที่เศร้า
กินไม่ไหวกินไม่ไหว
กลับมาคืน
ตอนนี้
อ๋อ
อันอันตกไปเล่าเลยป่ะน่ะ
ที่ลับบี้
อยู่ไป
อันบ่ปอันบ่ไปแล้วบ่
อย่าวันศุกร์เสาร์อาทิตย์มั้ง จังสิ
เอารถ
ลาเวียกไป
จอดอยู่ได้
ว่าอันจะสมมติว่าเขาออกจากนี่จากโมงเขาหด
เจ๊เขา
ชั่วโมงหน่อย
ฮะ
ชั่วโมงประมาณชั่วโมง ชั่วโมง
เพราะว่าใส่ครับซีมาหับเดี๋ยว
ก็ผึ่งมันเอารถ
เรียกเพิงเก้าเพิงอันนี้
ที่มาคำซีมันสิว่า บอกมันเลยเดี๋ยว ไม่โทรบอกมันเลย
อ่ะอย่าพลาด
เออจะจะบอกไปก็ได้
หาคนเครื่องขึ้น
โอเค นะ โอเค
ทุกคนเนาะ ตอนนี้ก็ ตัดภาพมาอยู่บ้านพร้อมแล้วเนาะ ไปเอาแอร์แห่งบิ๊กใหญ่เนาะ มีหยังกับซอยเลือกกันไปนะทุกคนเนาะนี่ แอร์ เคเรีย แอร์บิ๊กใหญ่เสียเอาไป ใส่ห้องสตูดิโอเนาะห้องอัดเพลงเพื่อนนั่นแหละ เพราะว่า หลังจากพอกันอยู่ ซุนี่เนาะ ก็เลยไปสั่งแอร์จากอุบลนี่แหละ มันก็สิถึกถือกันแน่เพราะว่าหมู่เป็นสร้างเด้ หมู่เป็นสร้างแอร์อยู่แล้วก็เลยซื้อเลยราคาสร้างเนาะ มันก็เลยถึกแน่ เปิดทีนี้เอาเอาแอร์ไปแล้วจะไปติดจะไปจ้างสร้างอยู่ลาวติดเอาเนาะ เฮาซื้อแบบอยู่ร้านแบบมันก็จะถือ ก็มีหยังก็ซอยเหลือกันไปเนี่ยทุกคนเนาะพึ่งพาอาศัยกันเนาะ ที่เฮาที่โตมันก็พอได้พึ่งพาอาศัยกันนั่นแหละบ่ว่าอยู่ประเทศใดมันก็ ซอยเหลือกันได้เนาะ หลังจาก ก็ได้พอไอ้แม่งโกเนี่ยทุกคนเนาะกับครอบครัวเจดอยกับบาโตกับเจขาว เจขาวก็กลับก่อน ตอนแรกว่าสิไปลาวก็น่าจะบ่ได้ไปเนาะมัน ก็หลักๆก็ยากเวียกน้อยนึงนั่นแหละจึงสิหา ถ้ามีโอกาสเนาะก็จะ จึงสิหามื้อว่างไปเนาะ เพื่อไอ้แม่โกเราอยู่หลายมื้อ จึงสิเคลียร์วันหยุดด้วยนี่แหละ พอดีเงินเดือนสิออกพอดีก็จึงสิ พอได้ไปเที่ยวน้อยนึงเนาะพอได้ไปหาหมู่ไปเยี่ยมยามเนาะ เพราะว่าแม่โกไอ้ไอ้แม่โกเราก็ support ผมมาตลอดเนาะก็ต้อง ทีนึงก็อยากไปหาเรานั่นแหละเนาะอยาก ย่านเราว่าโอ้มาฮอดอุมาฮอดอุบลฮอดลาวก็บ่ไปเล่นนำกันก็ย้านไอ้แม่โกว่าเนาะเวลาเพราะว่าเรา support ผม เรื่องเครื่องตัดหญ้าแหน่เด้เงินทองแหน่ รถสูบก็ของเราเบิดเนาะ support ซื้อเครื่องอุปกรณ์ทำมาหากินให้ผมนั่นแหละก็ ก็เกรงใจพี่ไมโกอยู่แต่ว่า สิพยายามหาเวลาว่างไปให้ได้เนาะ เพราะว่าเราก็บ่อยากลืมบุญคุณที่ว่าคนที่มีบุญคุณกับเราเดะ เพราะว่าอ้ายไมโกะก็มีบุญคุณกับเราเนาะ เพิ่นเคยช่วยเหลือเรา เราก็บ่ลืมเพิ่น แต่ว่าก็ได้พ้อกันได้แล้วเนาะ ได้ของฝากกันนั่นแหละคือเห็นในคลิปเนาะ ได้เกิบคู่หนึ่ง <laughs> เกิบเกิบแตะจากอเมริกาเนาะ เกิบแตะบ้านนอก บ่ค่อยได้ซื้อใส่ซื้อใส่เต็มที่ก็คู่ละห้าสิบบาท เกิบผ้าใบก็ใส่มือสองเอาเนาะ ซื้อแบบนำตลาดนัดก็เพราะผมเป็นคนติดดินอยู่แล้วเนาะก็ใส่ใส่หยังง่ายง่าย นี่แหละก็สิเดินทางไป เอาไปช่องเม็กดอกเพราะว่า บ่าวเผิ้งกับอลิตาเพิ่น ก็อยู่ในบ้านนั่นแหละ บ่าวเผิ้งเพิ่นสิเอาเพิ่นเอารถจอดไว้หน้าด่านช่องเม็กเดะ เพราะว่าผมก็สิไปส่งอลิตากับอากอยเนาะ ไปส่งหมู่ ไปส่งทีมงานนั่นแหละเนาะ ส่งด้วยใจนั่นแหละก็คือเราก็ช่วยเหลือกันไปแหละ เวลาเราไปเที่ยวลาวก็เผิ้งอากอยก็เคยช่วยเหลือเราเนาะ มารับไปส่งพาไปนั่นไปเที่ยวไปหั้นไปนี่ก็ ลิตาเพิ่นก็เคยช่วยเราเนาะ เราก็ ไปช่วยด้วยใจเนาะ ก็ส่ำเผิ้งกับอากอยพามาถ่ายคลิปนั่นแหละอยู่บ้านเนาะก็ก็ดีอีกแบบหนึ่งมีหมู่ถ่ายคลิป เมื่อกี้ก็ได้ไปพ้อทีมงานหน่อยหนึ่งเนาะกับทีมงานบิ๊กใหญ่นั่นแหละ กับเจ๊ขาวบ่าวโต ครอบครัวเจดอนไอ้ไมโกพี่ปุ้ย กับเอลาลูกพี่ไมโกเนาะที่ว่ามาจากอเมริกาก็สิพากันไปบ้านบิ๊กใหญ่เพิ่นแหละ แอร์ตัวนี้ก็จะฝากบ่าวเผิ้งไป ฝากบ่าวเผิ้งไป ปากเซ ฝากทุกคนเอาคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้แหละ จะได้ขอบอกขอบใจเด้อสำหรับคนที่เบิ่งเราจนจบคลิปนั่นแหละ อันนี้เป็นมิตรภาพไทยลาวเนาะฮักแพงกัน บ่แม่นไทยลาวแหม ไทยลาวอเมริกาเนาะคลิปนี้ มาสามประเทศเลย <laughs> เพราะว่าพี่ไมโกะกับพี่ปุ้ยเราอยู่อเมริกาเด้ก็เลยกลายเป็นไทยมิตรภาพไทยลาวอเมริกา ครบวงจรมื้อนี้สามประเทศพ้อกัน ไปพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าเด้อสวัสดีครับบ๊ายบาย หน้าบ้านของฉันบรรยากาศ